สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง ThePomanx อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่น Ling offlane นะครับสอนการเดินเกมสำหรับ offlane ล่าสุดนะครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับ เรามาดูส่วนของ rune พลังแฝงแล้วก็ไอเทมกันก่อนนะครับ เรามาส่วนของไอเทมกันก่อนนะครับ ไอเทมที่ผมใช้ก็เซตนี้เลยนะครับ เป็นเซตที่ burst ชุดเดียวตายนะครับ ส่วนพลังแฝงที่ใช้นะครับเป็น Devil Awakening ส่วน rune ที่ใช้ Rampage 10 เม็ด Essence Reaver 10 เม็ดแล้วก็คอ 10 เม็ดส่วน spell เกมนี้ผมใช้เป็น Flicker นะครับ โอเคครับ จะเป็นยังไงเราไปดูการเล่น Ling offlane กันได้เลยนะครับ แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เกมนี้ก็เล่นลิงปะทะมูลาดนะครับ การที่เล่นลิงปะทะมูลาดเราก็พยายามเคลียร์ creep ก่อนนะครับ หาจังหวะการเคลียร์ creep ก่อนให้เลเวล2ก่อนแล้วเราก็จะได้กดดันเลนฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ พอเวลาเราเคลียร์ creep นะครับ เราก็ควรเคลียร์ creep ให้เร็วที่สุดนะ การที่เราเคลียร์ creep เร็วเราก็จะมีโอกาสในการฆ่ามากขึ้นนะครับ อย่างเช่นช็อตนี้เราก็ trade ไปเลยนะครับ การ trade ของเราก็เรามี Essence Reaver หรือว่า rune Essence Reaver นะ เราเอามาดูดเลือดนะครับ การที่เรามีดูดเลือดเราก็สามารถ trade กับฝั่งตรงข้ามได้ง่ายนะครับ ช็อตนี้ก็แลกกันไปนะครับ 1-1 ส่วนข้อควรระวังนะครับ เวลาเราเล่น offlane นะครับ เราก็ควรดู minimap นะครับว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหนนะ อย่างเช่น mage กับป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่งั้นเราก็จะโดนโถมได้ง่ายนั่นเองนะครับ พอเราเกิดมาเราก็กลับเลนกันต่อนะครับ การที่เราได้ถุงมือคีหรือว่าอัตรา critical เพิ่มขึ้นเราก็จะสามารถทุบแล้วก็ติดคีได้แรงกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเกมนี้ผมเอา rune Rampage มานะครับ เพิ่มความแรง critical นะ เมื่อเราติดคีเราก็จะทำ damage ได้มากขึ้นนะครับ ส่วนเวลาเราเล่น offlane นะครับ เราก็ควรเคลียร์ creep ก่อนที่จะไปเติมนะ หรือว่าหาจังหวะการ trade กับฝั่งตรงข้ามให้ได้นะ เพราะว่าถ้าเวลาเลือดฝั่งตรงข้ามเหลือน้อยนะครับ เราก็จะมีหน้าที่หรือว่าเราก็จะทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ควรตอดเลือดหรือว่าลดเลือดฝั่งตรงข้ามให้ได้เยอะที่สุดนะ เวลาเพื่อนมาเติมเราก็จะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ จังหวะนี้เราก็รอเคลียร์ creep นะครับ การที่เราเคลียร์ creep แล้วเราเลเวล4ก่อน Dark Slayer หรือว่ามังกรขึ้นนะครับ เราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะ ส่วนเวลาเพื่อนเราเอา Dark Slayer หรือว่าเอามังกรนะ เราก็ควรไปเติมหรือว่าไปโซนให้เพื่อนนะ จะทำให้เพื่อนเราเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นเวลาเราเล่น offlane นะครับ เราก็ควรไปเติมเพื่อน หรือว่าควรไปเติม fight กับเพื่อนนะ จะทำให้เพื่อนเล่นได้ง่ายนะครับ การที่เราแช่เลนแบบบ่อยๆ หรือว่าแช่เลนนานๆนะ ก็จะเป็นข้อเสียนะครับ เพื่อนเราก็จะไม่มีพื้นที่ในการเล่นแล้วก็สามารถเล่นได้ยากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็ควรไป tag wave บ้างนะครับ เวลาเรา tag wave เราก็จะมีพื้นที่ในการเล่นแล้วก็สามารถมีเงินไปสู้กับ offlane หรือว่าศัตรูได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้เราก็หาจังหวะการเคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ ถ้าเราเคลียร์ creep ก่อนเราก็จะสามารถเติมเลนได้ก่อนนั่นเองนะครับ ข้อดีของการเคลียร์ creep ก่อนมันมีหลายอย่างนะครับ เวลาเราเคลียร์ creep ก่อนนะเราก็สามารถไปเติมเลนฝั่งตรงข้ามได้ หรือว่าเราสามารถดักฝั่งตรงข้ามได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับ การเล่น offlane เราก็พยายามดักฝั่งตรงข้ามเวลาเรามันเดินนะครับ เพราะว่าถ้าเวลามันเดินมาแล้วเรามันโดนเราทุบหลอดเลือดลดให้เหลือน้อยนะครับ เราก็จะเล่นได้ง่ายนะครับ อย่างเช่นช็อตนี้นะผมก็หาจังหวะการทุบไปก่อนนะ ทุบไป 2 ที 3 ทีก็ไม่ติดคีสักทีนะครับ ถ้าติดคีเมื่อกี้นี่มีตายนะครับผมแล้วเราก็หาจังหวะเคลียร์กลางก่อนนะครับ แล้วก็ลงไปเลนล่างกันต่อนะครับ การที่เราวน loop tag wave แบบนี้นะครับเราก็จะมีเงิน แล้วเราก็จะสามารถเอาไปล้วงฝั่งตรงข้ามได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับการที่เราเล่นลิงนะครับแล้วก็คอยหาเงินให้ได้มากที่สุดนะเพราะว่าลิงก็เป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่ต้องการของนะครับถ้าเราได้ของเราก็จะเป็นมหาเทพวูคองนะครับเวลาเราล้วงไข่เราก็จะสามารถล้วงได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้เราก็หาจังหวะการฟาร์มไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนเราไม่มานะครับหรือว่าเพื่อนเราไม่เคลียร์กลางนะครับเราก็ไปเคลียร์ wave กลางให้เพื่อนนะส่วนเวลาเราเคลียร์ wave กลางนะครับเราก็ควรหาจังหวะการเล่นด้วยนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามเข้ามาเราก็สามารถ burst damage ชุดเดียวหรือว่าคอยต่อ damage ให้เพื่อนแล้วให้เพื่อนปิดงานได้นะครับอย่างเช่นช็อตนี้ผมก็ได้มูราดมานะการที่มูราดเล่นแบบนี้นะครับหรือว่ามาแจกให้ผมแบบนี้นะเราก็จะสามารถกดดันเล่นมูราดได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองครับการดักของเราก็จะง่ายกว่าเดิมนะ burst ชุดเดียวก็น่าจะน็อกเอาท์นะครับผมส่วนใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับอยากจะให้แนะนำเกี่ยวกับตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับช็อตนี้ก็หาจังหวะการฟาร์มไปก่อนนะครับถ้าเราฟาร์มได้มากเท่าไหร่นะครับการ burst damage หรือว่า damage ของเราก็มากขึ้นเท่านั้นนะครับส่วนเวลาเราเล่นลิงนะครับผมแนะนำเป็นการดักพุ่มหรือว่าเป็นการดักศัตรูมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าศัตรูโดนเราดักศัตรูก็จะสามารถเล่นได้ยากนะ อย่างเช่นช็อตนี้นะครับผมสามารถล้วงมูราดได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าผมแบบมีดวงในด้าน cri นะครับถ้ายิ่ง cri แรงเท่าไหร่นะครับหรือว่าติด cri มากเท่าไหร่นะ damage ของเราก็จะมากขึ้นเท่านั้นนะครับส่วนเวลาเรา combo นะครับเราก็ควรกะ damage เวลาเราเข้าออกด้วยนะครับจะเป็นการที่เรา play safe ไปในตัวนะการที่เราจะ combo ได้เร็วนะครับผมมี trick ง่ายๆนะครับเวลาเรา combo นะเวลาเราใช้ skill นะครับมันจะมี passive เราจะทุบใช่ไหมครับเวลาเราทุบนะครับเราปล่อยอนาล็อกก่อนที่จะทุบนะครับจะทำให้เราสามารถลดแอนิเมชันในการทุบได้เร็วกว่าเดิมนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถเอาไปลองใช้กันได้นะครับช็อตนี้เราก็หาจังหวะตีกลางกับป่าเราไปก่อนนะครับพอเวลาเราเล่น offlane นะครับแล้วเราเติมเลนหรือว่าเติมเพื่อนบ่อยๆนะเพื่อนเราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับการที่เราไม่แช่เลนก็จะเป็นข้อดีนะครับผมช็อตนี้ก็เกือบโดนบัตเตอร์ไฟฆ่านะครับเราก็หาจังหวะการหนีก่อนนะครับเวลาเราหนีนะครับเราก็ควรอ่าน minimap ด้วยนะครับว่าฝั่งตรงข้ามกำลังทำอะไรนะครับแล้วเราทำอะไรได้บ้างนะครับช็อตนี้เพื่อนเราก็บวกกันตรงกลางนะครับเราก็คอยหาจังหวะหรือว่าดู minimap ว่าฝั่งตรงข้ามตายหรือเปล่านะถ้าตายแล้วเราก็สามารถไปปิดงานหรือว่าไปเก็บป้อมได้นั่นเองนะครับเวลาป้อมฝั่งตรงข้ามแตกนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะมีพื้นที่ในการเล่นน้อยลงนะแล้วพื้นที่ของเราก็จะมากขึ้นนะครับดังนั้นนะเวลาเราแบบหาจังหวะการตีป้อมได้นะเราก็ควรตีป้อมนะพื้นที่ในการเล่นของเราก็จะมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับตอนนี้ก็เคลียร์กลางให้ mage ไปก่อนนะครับให้ mage รีหรือว่าให้ mage ไปเล่นอย่างอื่นบ้างนะครับการที่เราเล่นแบบนี้นะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเล่นได้ยากแล้วเราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ trick สำหรับการเล่นลิงก็ง่ายๆนะครับเราก็ควรหาจังหวะการเคลียร์ creep แล้วก็คอยดักฝั่งตรงข้ามนะครับเวลาเราดักนะครับเราก็จะเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเราเป็นคนเปิดก่อนหรือว่าหาจังหวะการเล่นได้ก่อนนะครับผมช็อตนี้เราก็เคลียร์ creep เสร็จแล้วก็หาจังหวะการเล่นเลยนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามมาเล่นกับเราเราก็ไปเล่นกับฝั่งตรงข้ามครับแต่ช็อตนี้ผมดักมูราดนะครับ การที่เราดักมูราดนะครับเราพยายามใช้ skill หนึ่งก่อนเข้าพุ่มนะเพราะว่าถ้าเราเข้าพุ่มเสร็จแล้วนะฝั่งตรงข้ามก็จะไม่เห็นเรานะครับผม ช็อตนี้ก็ burst damage ชุดเดียวตายมานะครับ พอมูราดตายนะครับ เราก็จะสามารถตีป้อมได้นะครับ เพราะว่า offlane มันตายนะป่ามันโผล่ข้างบนนะครับ การที่เราได้ป้อมเราก็จะมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ควรดักหรือว่าควรหาจังหวะการเล่นให้เพื่อนหรือว่าให้ตัวเองนั่นเองนะครับ พอเราตีป้อมเสร็จแล้วนะครับ เราก็ควร invade ฝั่งตรงข้ามนะ เวลาเรา invade นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีเงินน้อยลง หรือว่าเงินมาสู้กับเราน้อยลงนะครับ เวลาลิงได้ blue หรือว่าลิงมี blue นะครับ ลิงก็จะมีลด cooldown มากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถใช้ skill ได้รัวๆนะครับ การที่ทำอะไรก็จะทำได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเราเล่นนะครับ เราก็ควรหาจังหวะการเล่นกับเพื่อนนะครับช็อตนี้ผมจะทุบก็ได้นะครับ แต่ผมไม่มั่นใจใน damage ตัวเองนะครับ ผมก็เลยไม่ทุบนะครับ กลับมาเคลียร์ล่างก่อนนะครับทำ wave ก่อนที่เราจะไปเติมนะครับ การที่ทำ wave ก่อนจะไปเติมก็จะเป็นข้อดีนะครับ แล้วก็จะให้ wave ชนบ้านแล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนหรือว่าเล่นกับใครได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้ก็มาดักมูลาดเก็บเงานะครับ มูลาดก็โดนผมฆ่าไปตัวที่ 4 แล้วนะครับ โดนผมเก็บ kill ไปนะครับผม ช็อตนี้เราก็หาจังหวะการเล่นไปก่อนนะครับ ถ้าไม่ไหวก็ flicker ออกมานะครับ แล้วเพื่อนเราก็จะตีกลางได้ง่ายนะครับ ถือว่าเป็นการดึงศัตรูมาหาเราแล้วก็เพื่อนได้เวลาหรือว่าได้โอกาสในการตีป้อมนั่นเองนะครับ เวลาเราเล่น offlane นะครับ เราดึงศัตรูได้มากเท่าไหร่นะครับ หรือว่าศัตรูมาหาเราเกินมากกว่า 1 ตัวนะครับ ฝั่งเราก็จะเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ การที่เราทำแบบนี้นะ การที่เราเคลียร์ creep หรือว่าทำอะไรก็จะเป็นการที่ให้ฝั่งตรงข้ามระแวงเรานะครับ เมื่อฝั่งตรงข้ามระแวงเรามากเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็จะมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะครับ การดักหรือว่าการทำอะไรของเราก็จะง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้เพื่อนก็ไปปิดป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วเราก็หาจังหวะการเล่นกับเพื่อนนะครับ คอยดักพุ่มให้เพื่อนนะครับ หาจังหวะการเล่นต่อไปนะครับช็อตนี้ก็กด skill แล้วก็ทุบไปเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทุบเราก็ปล่อยอนาล็อกก่อนที่เราจะทุบนะครับ มันจะทำให้เราลดแอนิเมชันในการทุบได้นะครับ ส่วนใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วเราก็คอยหาจังหวะการเล่นนะครับ โดยการดักหรือว่าการทำให้ศัตรูหลอนนะครับ เมื่อศัตรูหลอนหรือว่าศัตรูกลัวเรายิ่งกลัวเราเท่าไหร่นะครับ การเล่นของเราก็จะยิ่งง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้ก็กลับมาเอา blue นะครับ เราก็จะได้มี mana แบบไม่สิ้นสุดนะ แล้วเราก็สามารถใช้ skill ได้เรื่อยๆนะครับผม พอเวลาถึง late game กลางเกมถึง late game นะครับลิงหรือว่าการเล่นลิงของเราก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นการเคลียร์ wave ก่อนที่จะไปเติม แล้วก็คอยดักศัตรูนะครับ ถ้าดักได้ก็จะเล่นได้ง่ายนะครับ ถ้าดักไม่ได้ก็จะเป็นการที่เราจะคอยหาจังหวะการเล่นนะครับช็อตนี้เราก็ <laughs> ทุบได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ เวลาเราเล่นแบบนี้เราก็คอยที่จะหาจังหวะการเล่นให้เพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนเล่นไม่ได้เราก็คอยเคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนเล่นได้เราก็คอยไปล้วงให้เพื่อนนะหรือว่าเติม damage ช่วยเพื่อนนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาเราเล่นเราก็ควรอ่าน minimap บ่อยๆนะครับ ว่าฝั่งตรงข้ามกำลังทำอะไรนะครับ แล้วเราสามารถไปเติมได้หรือเปล่า หรือว่าทำอะไรได้หรือเปล่านะครับช็อตนี้ก็น่าจะเคลียร์ creep ไปยาวๆครับ การขึ้นบ้านของเราก็จะยากนะ เวลาเราขึ้นบ้านนะครับ เวลาเราเล่นป่านะ เราก็ควรไปเอา object นะครับ ถ้าเราไม่เอา object เราก็จะขึ้นบ้านได้ยากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผม ดังนั้นนะเวลาเราเล่นเราก็ควรล้วง carry หรือว่าล้วง mage ฝั่งตรงข้ามนะครับช็อตนี้ผมก็ล้วงเกือบตายนะ ถ้าเมื่อกี้ผมล้วง carry ได้นะก็จะขึ้นบ้านได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ แต่มันล้วงไม่ตายนะครับ แล้วเราก็หาจังหวะการตี object ต่อนะครับ ถ้าเราได้ Dark Slayer เราก็จะสามารถขึ้นบ้านได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับ เวลาเราตีเราก็คอยเรียกเพื่อนมาตีด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่ป่านะครับ ถ้าเราเป็นป่าเราจะสามารถฆ่าหรือว่าปิด object ได้ง่ายนะ แต่เราไม่ใช่ป่านะครับ เราก็คอยเล่นกับเพื่อนไปก่อนนะครับ คอยเปิด damage หรือว่าช่วยเพื่อนตีไปก่อนนะครับ เวลาเราเล่นนะครับ เราก็คอยอ่าน minimap ด้วยนะครับ ว่าฝั่งตรงข้ามกำลังทำอะไรนะครับ แล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะช็อตนี้เราก็หาจังหวะการตี blue ไปก่อนนะครับ ถ้าได้ blue เราก็จะสามารถล้วงได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับ เวลาจะปล่อย Dark Slayer นะครับ เราก็ควรปล่อยในเลนที่เราไม่ได้ไปเคลียร์นะครับ เพราะว่าเราจะมีแบบลำแสงเคลียร์ creep ไปนะครับผมดังนั้นนะเวลาเราเคลียร์ creep นะครับ เราก็ดูก่อนนะ หรือว่าเราปล่อย Dark Slayer เราต้องดูก่อนนะครับช็อตนี้เราจะจบบ้านก็จบได้นะครับ แต่เราไม่รวมตัวกันสักทีนะการ solo rank ก็แบบนี้นะครับ เราไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะครับ ดังนั้นนะเวลาเราเล่นเราก็ควรอ่าน minimap บ่อยๆนะ คอยกะ damage หรือว่าคอยหาจังหวะการล้วง carry mage ฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าป่าเราไม่ทำอะไรเราก็ทำเองตลอดนะครับ ช็อตนี้เราก็เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับผม ถ้าเราฆ่าได้เราก็ฆ่านะครับ ถ้าเราฆ่าไม่ได้เราก็หนีนะครับผม ถ้าเราตายนะฝั่งตรงข้ามก็จะเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ส่วนเวลาเราปล่อย Dark Slayer นะครับ หรือว่าเราปล่อย Dark แบบให้คุ้มที่สุดนะ เราจะควรปล่อยเวลาที่ 25 วินาทีถึง 26 วินาทีนะครับ เวลาที่ปล่อย Dark นะ ปล่อยไปตรงกลางนะครับ เราก็จะสามารถเคลียร์รถถังได้ 3 ตัวเลยนะครับ พอเวลาเราเล่นนะครับ เราก็คอยหาจังหวะการเล่นต่อไปนะครับ โดยการอ่าน minimap แล้วก็คอยเคลียร์ creep ให้เพื่อนนะ หาจังหวะการล้วง carry mage ฝั่งตรงข้ามนะ หรือว่าคอยดักพุ่มให้ศัตรูแบบตายใจแล้วก็ค่อยฆ่านะครับ ดังนั้นนะเวลาเราขึ้นบ้านยากนะครับ เราก็ควรอ่าน minimap บ่อยๆนะ หรือว่าควรอ่าน map ดีๆนะครับ ไม่ฉะนั้นนะครับเราก็จะโดน shutdown แล้วก็ขึ้นบ้านได้ยากนะ เกม snowball ฝั่งตรงข้ามก็จะเล่นได้ง่ายนะครับผม อย่างเช่นเกมนี้นะครับผมก็หาจังหวะการล้วง carry mage หรือว่าหาจังหวะการเคลียร์ creep ไปก่อนเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าดูทรงเกมนี้ผมน่าจะต้องเป็นคนล้วง carry หรือว่าล้วง mage ฝั่งตรงข้ามนะ เพราะว่าป่าฝั่งเราแบบคอยหาจังหวะการเล่นยากครับเกมนี้ ดังนั้นนะครับเราก็ควรโผล่เลนบ่อยๆนะ หรือว่าโผล่เลนเคลียร์ creep บ่อยๆนะ จะทำให้ฝั่งตรงข้ามแบบหาจังหวะการมาโถมเราแล้วก็เพื่อนเราก็จะเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนะครับช็อตนี้ก็ได้ป้อมบนไปนะครับ แต่ก็เสียมา 2 ตัวนะ การขึ้นบ้านของเราก็จะยากกว่าเดิมนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็ควรกลับมาเคลียร์ creep ก่อนที่จะไปเล่นนะครับ ถ้าเราไม่เคลียร์ creep ก่อนที่จะไปเล่นแล้วเราไปเล่นแล้วตายนะครับ การเล่นของเราหรือว่าการที่ฝั่งตรงข้ามจะจบบ้านของเราก็จะง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับทีนี้ผมก็ลืมซื้อของนะครับ การที่เราซื้อของเมื่อกี้ก็จะเป็นการเพิ่ม damage ให้เรานะครับ ซื้อของตั้ง 2 ชิ้นแน่เมื่อกี้ ดังนั้นนะครับการล้วงของเราก็จะง่ายกว่าเดิมนะ ช็อตนี้ก็มาจ้าเอกกับบัตเตอร์ไฟนะเราก็คอยหาจังหวะการล้วงได้เลยนะครับแต่ก็ไม่คีไป1ทีนะถ้าเราคี1ทีก็บัตเตอร์ไฟก็ตายแล้วนะครับการที่เราเล่นแบบนี้นะครับฝั่งตรงข้ามก็จะหลอนๆเรานะครับแล้วเราก็จะสามารถเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับการที่เราเล่น offlane นะครับเราก็ควรเคลียร์ creep บ่อยๆนะครับคอยดันป้อมนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มาหาเรานะครับเราก็สามารถจบบ้านได้เลยนะครับผม ช็อตนี้เราก็หาจังหวะการเล่นให้เพื่อนนะครับโดยการเคลียร์ creep หรือว่าหาพื้นที่ในการเล่นนะการที่เราเล่น offlane แล้วเราดัน creep หรือว่า split push นะครับฝั่งตรงข้ามก็จะแบ่งตัวมาเคลียร์ creep นะครับแล้วเพื่อนเราก็จะสามารถรวมตัวได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับเวลาเราเล่นนะครับเราก็ควรอ่าน minimap หรือว่าอ่าน map บ่อยๆนะครับถ้าเราอ่านเกมขาดหรือว่าอ่าน map ขาดนะฝั่งตรงข้ามก็จะโดนเราดักได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้ mage เราแหลมนะครับเราก็หาจังหวะการโซนไปก่อนนะครับ mage แหลมก็โดนบัตเตอร์ไฟฆ่าไปนะครับผม แล้วเราก็หาจังหวะการเล่นต่อไปนะครับมูราดมาสับพุ่มเราก็ถอยมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเคลียร์ creep นะ พอเรา creep เข้าเราก็เคลียร์ creep นะครับแล้วก็หาจังหวะการเล่นต่อไปนะครับโดยการขึ้นไปข้างบนหรือว่าการสลับเลนนะเวลาเราโยกเลนนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะหลอนๆแล้วก็เล่นได้ยากนะครับถ้าตัวเคลียร์ creep ฝั่งตรงข้ามเป็นตัวบางๆนะครับก็จะโดนผมล้วงได้ง่ายกว่าเดิมนะครับเช่นสลิมหรือว่า carry mage ฝั่งตรงข้ามก็จะโดนล้วงได้ง่ายนะครับช็อตนี้ก็ผมก็กลับมาเคลียร์ creep นะครับแต่โดนสลิมมาโผล่นะครับการที่สลิมมาโดนผมแบบนี้ผมก็ burst ชุดเดียวตายเลยนะครับกดตี passive 2 skill เองนะครับติดคีแล้วก็เบิ่มๆเลยนะครับเมื่อกี้พอเราเล่นแบบนี้นะครับฝั่งตรงข้ามก็จะกลับมาเคลียร์ creep เราใช่ไหมครับแล้วเราก็รีนะ พอเรารีเลือดเสร็จนะครับเราก็กลับไปช่วยเพื่อนนะครับโดยการที่ไปซ้อนให้เพื่อนให้ทันนะถ้าเพื่อนเราไม่ตายเราก็จะสามารถเล่นได้ง่ายหรือว่าสามารถ burst damage ชุดเดียวตายได้เลยนะครับดังนั้นนะเวลาเราเล่นเราก็ควรอ่าน minimap แล้วก็คอยดักศัตรูนะครับผมถ้าศัตรูโดนเราดักนะศัตรูก็จะเล่นได้ยากนะครับช่วงนี้ผมก็ burst บัตเตอร์ไฟอีกแล้วนะแต่บัตเตอร์ไฟก็ไม่ตายนะครับก็ flicker ออกมาแล้วนะครับการที่เรา burst ไม่ตายก็จะเป็นการที่แบบคอยหาจังหวะการเล่นหรือว่าการต่อเลือดให้เพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องดู minimap บ่อยๆนะจังหวะไหนเข้าได้จังหวะไหนเข้าไม่ได้นะจังหวะไหนเข้าได้เราก็เข้านะครับจังหวะไหนดักได้เราก็ดักนะครับการเล่นลิงหรือว่าการเล่น offlane ก็จะเล่นได้ยากนะเพราะว่าเรา late game เราก็ต้องเป็นตัวที่แบบชุดเดียวเข้าไปแล้วก็ตายนะครับถ้าเราชุดเดียวไม่ตายเราก็ตายแทนนั่นเองนะครับผมช็อตนี้เราก็หาจังหวะการเล่นต่อไปนะครับรอ flicker ขึ้นนะครับถ้า flicker เรามีเราก็จะสามารถเซอร์ไพรส์ฝั่งตรงข้ามได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับ เวลาเพื่อนเรา fight ก่อนขึ้นบ้านนะครับเราก็ควรไปช่วยเพื่อนนะครับคอยต่อ damage หาจังหวะการเล่นให้เพื่อนนะครับถ้าเพื่อนเราไม่ตายเราก็จะคุ้มกว่านะครับผมแล้วเราก็กลับมาเอา blue นะครับเพื่อให้เราสามารถใช้ skill ได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ mana ไม่หมดด้วยนะครับส่วนการที่เราเอา rune Essence Reaver หรือว่า rune ดูดเลือดมานะครับก็จะเป็นการที่แบบไม่ต้องกลับบ้านบ่อยๆนะเพราะว่าเราสามารถดูดเลือดกับ creep หรือว่าดูดเลือดกับคนได้ง่ายนั่นเองนะครับผมการที่เราเล่นลิงแล้วเอา rune ดูดเลือดมานะก็จะเป็นข้อดีนะครับผมเวลาเราเข้าเวลาเราออกเราก็จะหาจังหวะการเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้ก็ดักนะครับดักเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามแบบใครที่แหลมมาแล้วก็จะโดนฆ่านะครับ เราก็รอไปก่อนนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามแหลมก็น่าจะตายแน่นอนนะครับช็อตนี้บัตเตอร์ไฟแหลมนะครับผมก็จัดการล้วงเลยนะครับผมชุดเดียวตายนะครับ การที่บัตเตอร์ไฟตายนะครับ เราก็จะสามารถตีคองได้นะครับตี God Slayer ได้นะ การที่เราได้ God Slayer เราก็สามารถขึ้นบ้านได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราไม่ตี God เราก็จะไปเคลียร์ creep จบบ้านก็ได้นะ แต่เพื่อนเราเล่นแบบ play safe นะครับ โดยการเอา God ก่อนนะป่าเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับเคลียร์แบบเคลียร์ creep เสร็จแล้วก็ไปเอา blue ครับไปเอา blue เสร็จแล้วก็ไปเคลียร์ creep บนต่อครับอยู่บนแบบนี้มา 6 นาทีแล้วมั้งครับเพื่อนตี object ก็ไม่เคยช่วยนะครับใครที่เล่นป่าแบบนี้ก็ระวังโดนเพื่อนบ่นด้วยนะครับอย่างเช่นผมนะคนหนึ่งละพอเราได้ God เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเคลียร์ creep ก่อนที่เราจะขึ้นบ้านนะถ้าได้ God เราก็จะมีพื้นที่ในการเล่นแล้วก็สามารถเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้ดูป่านะครับป่าเราเข้าไปแบบเท่ๆหนึ่งทีนะแล้วก็ไปตายนะครับการที่ป่าเราไปตายแบบนี้เราก็จะขึ้นบ้านได้ยากกว่าเดิมนะ ดังนั้นนะครับเวลาเราเล่นนะเรามี flicker เราก็เปิดได้เลยนะครับถ้าหาจังหวะเล่นให้เพื่อนได้เราก็จะจบบ้านได้ง่ายกว่าเดิมนะช็อตนี้เราก็ได้มูลาดมานะครับแล้วก็สามารถล้วง carry ได้มาก็ถือว่าเยี่ยมยอดนะครับแล้วก็มาหาจังหวะการที่ fight กับบัตเตอร์ไฟต่อนะบัตเตอร์ไฟโดนมันม่วงฆ่านะครับได้มา 3 ตัวนะครับเกมนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับส่วนใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี่ด้วยนะอยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม